สวัสดีจ้ามาพอกันคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้กิน อะไรยังขนมจีนซาวน้ำปลาร้า <laughs> ลืมลืมกระทันหันเมนูโปรดเหมือนเดิมค่ะมีพี่น้องแนะนำว่า กินกับผักลวกนี่คือเลิศเพิ่นว่าตุกก็เลยจัดผักลวกมาแน่นๆค่ะเพิ่นนี่ แต่ค่ะแอบมีผักสดมาด้วยโอ้ยหนำนัวๆค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกัน อืม สับนอกคือเก่า เอาพริกโรยหนามาค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ไผมักคือกัน ผักกันจอง ลวกมานำ <laughs> ผักบุ้งลวก มีผักบุ้งผักกันจองกะหล่ำลวกค่ะ น้ำนัว ใส่กระชายเพิ่มเพิ่มความหอม ทุบหอมแดงต้มใส่น้ำอ่ะ เอาไว้มากินมันหวาน จักโมงจักยามหมอตอนนี้ เฮ็ดกินบ่ได้เบิ่งเวลาเลยค่ะ หิวก็เฮ็ดกินเลย กระหล่ำเอาไปลวกเอามากินหวานดีค่ะพี่น้อง แซ่บจริงๆ เมนูนี้ทำง่ายมาก เห็ดง่ายพี่น้อง กินกับผักต้มเลิศอะไรค่ะพี่น้องคะ อืม ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นาฬิกาปลุกดังค่ะพี่น้องคะ กุ้งใหญ่ หวานฉ่ำสะใจค่ะพี่น้อง อืม เส้นข้าวปุ้น เส้นยาวเหนียวนุ่ม อืม อืม ลวกผักมาได้หลายแซ่บๆกับพี่น้องค่ะ อืม เผ็ดอยู่เลยนี่พริกนี่เผ็ดแห้ง ใส่แน่นอนกับเผ็ด เลิศ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุกกับพาพี่น้องมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเมนูโปรดของตุกคือเก้าค่ะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะมื้อนี้เลือกกุ้งมาใส่สองร้อยหกสิบใส่ใหญ่เลยค่ะพี่น้องคะ อิ่มแห้งกินกับผักลวกที่พี่น้องแนะนำมาคือเลิศแซ่บเข้ากันค่ะพี่น้องคะเบิ่งผักอันนี้นอดแองแมงเลย <laughs> กินกับผักลวกแซ่บคักเอาละค่ะพี่น้องคะถ้าใคร มาคลิปนี้เนาะค่ะอยากเป็นกำลังใจให้ตุกเป็นกำลังใจให้ตุกด้วยกันเข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องคะตุกสิได้มีกำลังใจในการให้คลิปต่อไปค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ